คุณผู้ชมครับจากเพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์วิจัยโรคปรสิตออกมาเตือนอย่าเอาเนื้อกบมาประคบแผล
อืมมันเป็นความเชื่อนะคะ แต่ว่าเนี้ยเสี่ยงอันตรายมากๆเลยค่ะ เป็นการเตือนจากศูนย์วิจัยโรคปรสิตนะคะ
เชื่อว่าเอามาประคบแผลสดๆแล้วมันหาย
อ่า
หายเร็ว
ค่ะ แต่จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะว่าอาจจะเสี่ยงอันตรายจากพยาธิที่มันอาจจะชอนไชผ่านแผลเข้าไปสู่ร่างกายของผู้ป่วยได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งทางเพจเนี่ยก็ระบุบอกว่ากบเป็นสัตว์แหล่งอาหารสำคัญของมนุษย์ ขณะเดียวกันมันก็เป็นแหล่งสะสมของปรสิตเช่นเดียวกัน ตั้งแต่กลุ่มโปรโตซัวมีพยาธิตัวจี๊ดแล้วก็พยาธิตืดปลา พยาธิตัวจี๊ดแล้วก็พยาธิตืดปลาเนี่ยมักจะพบว่ามีคนติดเชื้อจากการเอาเนื้อกบสดๆอะค่ะมาประคบแผล
ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเราเคยเห็นเนื้อหมู เอาเนื้อหมูมาประคบ
ค่ะ
สมัยหนึ่งเคยเห็นนี่เอาเอากบมาประคบแผล
ตรงกันข้ามเลยนะคะแทนที่แผลจะหายนี่เดี๋ยวจะมีโรคอื่นมาแทน
อันนี้เราจะเป็นความเชื่อของเราไปเองนะฮะซึ่งจริงๆคนที่เขาอยู่กับเชื้อโรคเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่เหมาะ มันไม่ใช่แค่กบอ่ะ มันจะไปจนถึงลูกออสมากินสดๆก็ไม่ควร
ค่ะ
หมกฮวกนะฮะเขาเรียกหมกฮวกเคยกินนะหกหมก